สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคลิปวิดีโอปูซื้อน้ำหอมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนี่ปูเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ channel ปูซื้อน้ำหอมนะคะ ก็จะนำน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่เคยบอกไปใน EP ที่แล้วนะคะ น้ำหอมตัวนั้นก็คือน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ของดูไบนะคะ แต่ว่าน้องจะผลิตอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ น้ำหอมตัวนั้นก็คือ ARMAF Club de Nuit for Women นะคะ EDP Eau de Parfum นะคะสำหรับน้องนะคะ อย่างที่เห็นก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ARMAF Club de Nuit อะค่ะ กล่องตัวนี้จะเป็นไซส์ 105 ml นะคะ จากที่ทราบตอนนี้ปูรู้แค่ว่ามีแค่ไซส์เดียว ปูยังไม่เห็นว่ามีไซส์ขนาดอื่นหรือเปล่านะคะ อันนี้ปูเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ปูแบบว่า blind buy ซื้อมา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะมีกลิ่นยังไง ในที่นี้ก็คือว่าปูไม่เคยทดลองกลิ่นที่เคาน์เตอร์นะคะ ปูไม่แน่ใจว่าน้องมีเคาน์เตอร์ไหม ปูซื้อจากเพจมานะคะ ในราคา 1,000 อยู่ในช่วง 1,000 ถึง 2,000 ปูจำราคาเป๊ะไม่ได้ เพราะว่าปูซื้อมาสักพักแล้วนะคะ ตัวนี้ตัว ARMAF Club de Nuit น้องจะเป็นกลิ่นแนว floral fruity นะคะ จะมีเป็นพวก top note จะเป็นผลไม้ middle note จะเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ แล้วก็ส่วนตัว base note เนี่ยจะเป็นพวกกลิ่นไม้ไม้อะไรกลิ่นหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวแพ็กเกจนะคะ กล่องด้านนอกของน้องจะออกเป็นสีเหลืองๆนวลๆอะไรประมาณนี้ คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสีมันเป็นสีอะไรนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นนี่ตรงนี้เห็นไหมคะ สีทองจะมีคริสตัลตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าพลาสติกเป็นคริสตัลอะไรไม่รู้อะดูไม่ออก ไม่รู้เหมือนกันมันจะนูนๆขึ้นมานะคะ <coughs> แล้วก็นี่ค่ะชื่อแบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ แบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ด้านบน ARMAF นะคะ แล้วก็ Club de Nuit Eau de Parfum นะคะ Women ตัวนี้เป็น Eau de Parfum นะแล้วก็ที่ผลิตนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า made in French นะคะ นี่ fragrance กลิ่นนะคะ made in French ARMAF นะคะ เป็นแบรนด์จากดูไบนะคะ ในคอนเซปต์เศรษฐีนีดูเจิดจรัสฟรุ้งฟริ้งไฮโซ ก็จะเป็นกลิ่นโคลนนิ่งของ Chanel Coco Mademoiselle ด้วยนะคะ ตัวนี้ด้วยความที่ร้านของปูที่เปิดอยู่ค่ะร้าน Mini Perfume by ปูนะคะ มีกลิ่น Coco Chanel ขายอยู่ แล้วปูก็เคยดมแล้วก็ไม่ถึงกับว่าคล้าย 100% แต่ก็ถือว่าคล้าย 99 แล้วกันนะคะ อันนี้สำหรับกล่องก็ผ่านไป มาดูสำหรับของตัวน้ำหอมนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าปูใช้ไปเยอะแล้วนะ ใช้ไปไม่ถือว่าใช้เยอะ แต่ก็คือถือว่าใช้ไปพอประมาณนี้ปูว่าก็ถือว่าเยอะนะ เพราะใน 105 ml อะค่ะ ตรงฝานะ ให้ดูตรงฝาก่อนนะคะ จะเป็นไม่แน่ใจว่าจะเห็นเป็นรอยนิ้วมือของปูไหมนะ ตรงนี้จะเป็นสีทอง แล้วก็จะปัก จะมีเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นพวกคริสตัลนะคะ ปูไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เพราะดูไม่ออก คงไม่ใช่เพชร แล้วคงไม่ใช่พวก CZ นะ ไม่ใช่แบบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ตรงนี้อ่ะมองลงมา ลงมีโซ่ มีตัวอันนี้ ผู้เห็นมันหมุนได้อะเกี่ยวไหม ไม่ใช่ เอาหมุนไม่ได้ ฉันทำน้องเองนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น ARMAF Club ARMAF นะ ARMAF Club de Nuit Women ตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้ก็ Club de Nuit แล้วก็ด้านล่างก็จะเหมือนกับตรงข้างกล่องอะค่ะ Fragrance Made in France นะคะ ก็คือตัวน้ำหอมเนี่ยผลิตในฝรั่งเศสนะคะ ขอรีวิวกลิ่นสัมผัสแรกก่อนที่จะไปพูดถึงโน้ตต่างๆนะคะ เพราะปูรู้สึกว่าตัวนี้ต้องทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งน้องถึงจะไปกลิ่นกลางนะคะ โอเค เปิดออกมา อ่ะ พอเปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้ ARMAF นะ ไหนวะ เนี่ยค่ะ ARMAF นะ อยู่นี่ เห็นไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ โอ้ย ก็หอมอยู่ด้วย กลิ่นแป้งๆ กลิ่นแบบเนี่ย คือหรือเราคิดไปเองว่ามันคือกลิ่นอาหรับก็ไม่รู้ กลิ่นแบบ กลิ่นมะกรูด กลิ่นแบบพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย หวานหวานเซ็กซี่เซ็กซี่ กลิ่นแหลมแหลม ปูแนะนำว่าอย่าฉีดเยอะนะคะสำหรับเมืองไทย อันนี้คือที่ปูแนะนำได้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ว่าปูใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็ได้น้องมาครอบครองนานแล้วเหมือนกัน โอเคค่ะ กลิ่นสัมผัสแรกนะ มันแสดงถึงแบบว่าความเซ็กซี่ มีความแหลมๆหน่อย มันจะมีความฉุนถ้าหากว่าเราฉีดเยอะ แต่อย่างที่เห็นก็คือปกติปูจะฉีดที่ถ้าหากว่าดูคลิปก่อนๆนะคะ จะเห็นว่าปูจะฉีดน้ำหอม ที่ข้อมือใช่ไหมคะ แล้วก็ฉีดข้างตัวอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยปูฉีดแค่ที่ข้อมือแล้วก็เอามาแตะๆที่ข้างแอ่งชีพจรตรงคอแค่นี้ก็พอนะคะสำหรับ ARMAF ตัวนี้ หรือว่าอาจจะต้องเป็นตัวอื่นๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตามกลิ่นน้ำหอมสไตล์ ตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความค่อนข้างที่จะมีความ หนักของ น้ำหอมนิดนึงนะคะ ตัวนี้เปิดมาก็เป็นกลิ่นปูคิดว่า จากที่หาข้อมูลมานะ ก็เป็นกลิ่นของมะกรูดนำนะคะ แล้วก็มีความเซ็กซี่ มันเป็นน้ำหอมที่ถือว่าเซ็กซี่ได้เลยนะ ในกลิ่นเปิดนะคะ โอเค เราจะทิ้งเวลาไปสักพักหนึ่งนะ ระหว่างนี้เราก็มาพูดถึงตัวโน้ตต่างๆของน้ำหอม ARMAF Club de Nuit Women Eau de Parfum กันค่ะ สำหรับ top note ก็มีมะกรูด เกรปฟรุต พีช แล้วก็แอปเปิลนะคะ สำหรับเนี่ยก็กลิ่นมาผลไม้ ก็อย่างที่ปูบอกไปก็คือกลิ่นแรกที่ฉีดออกมาแหลมออกมาก็เป็นกลิ่นแบบมะกรูด มีความแหลม มีความแบบ มันนวลนวลหวานหวานนะ ถามว่าคล้ายกับ Coco Chanel ไหม คล้ายกับ Mademoiselle คล้ายกับ Chanel Coco Mademoiselle ไหม มันมีความคล้าย แต่ปูว่าตัว แต่ถ้าถามความชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย ปูจะชอบ Mademoiselle มากกว่า ในการเปิดนะ ในการเปิดตัวนะ ปูจะชอบตัว Mademoiselle มากกว่านะคะสำหรับต่อไปนะคะ ก็จะเป็น middle note ก็มีเจราเนียม มะลิ มีลิ้นจี่ แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบค่ะ และตัว base note นะคะ ก็มีมัสมี patchouli หรือพิมเสนนะคะ มีตัววานิลา แล้วก็ตัวหญ้าแฝกหรือว่าเวติเวอร์นั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้ เวลาราคาอย่างที่ ปูบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าน้องจะที่ปูได้ข้อมูลมา ปูจะมีข้อมูลอยู่แค่ 105 ml สำหรับไซส์นี้ที่ปูมี แล้วก็ ที่ปูหาในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆอะค่ะ ปูจะเห็นแค่ 105 ml บางเพจ บางเว็บไซต์จะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะ 3,500 หรือ 3,600 ประมาณนี้นะคะ ในเพจที่ขายน้ำหอมใน Facebook อะค่ะ มันก็มีหลายๆเพจที่ขายตัวนี้ แล้วเขาก็บอกคอนเซปต์อะไรของน้องไว้อะไรประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,500 ถึง 1,600 แต่ของปูอ่ะ ปูซื้อมาในราคาเกือบเกือบ 2,000 ไม่เกิน 2,000 ปูจำไม่ได้แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือปูซื้อมาสักพักแล้ว ก็ราคาจริงๆอ่ะ ปูไม่แน่ใจว่าบางเพจที่เขาตั้งราคาไปที่ 3,000 กว่าค่ะ มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าอาจจะเป็นเพราะภาษีหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่แบบบางคนเขามีหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ โอเค เวลาผ่านไปสักพักแล้วนะคะ เราก็จะเจอความหวาน ก็เริ่มจะเจอความหวานของตัวดอกไม้ ความแบบนวลนวล ความแบบปูไม่ได้เจอความสดใสนะ คือมันจะกลายเป็นแบบว่ามันจะกลายแบบมันจะค่อยๆดาวลงนะคะ ตัวนี้ด้วยความที่ว่าตอนแรกเปิดแหลมมาด้วยความมะกรูดด้วยความผลไม้ที่แบบว่า คือด้วยส่วนตัวของปูปูจะไม่ค่อยชอบกลิ่นพีชเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ปูว่าเขาทำได้ดี เอาจริงๆสัมผัสแรกที่ปูลองเมื่อครั้งแกะกล่องอะไรอย่างเงี้ย พอสินค้ามาถึงใช่ไหมคะ ปูก็แกะกล่องแล้วลองกลิ่นแบบ first impression มีไหมปูไม่มี first impression ในการดมกลิ่นครั้งแรกไม่ประทับใจแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ พอมาเป็นครั้งที่สองอ่ะลองใช้จริงออกสถานการณ์จริงก็คือออกไปใช้ด้านข้างนอก คือตอนนั้นเป็นเวลากลางวันแล้วปูฉีดน้ำหอมตามปกติด้วยความที่เราใช้บ่อย แล้วก็เราเป็นคนมือหนักอะไรอยู่แล้วด้วยความเคยชินของการใช้กลิ่นตัวอื่นๆน้องที่เป็นกุหลาบแบบเบาๆตัวอื่นๆมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชินเราก็ฉีดเยอะๆแบบเธอเอ้ยสงสารตัวเองนะ สงสารตัวเองว่าแย่แล้วไปร้านข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบร้อนด้วยไม่มีแอร์ด้วยเธอตอนนั้นเป็นช่วงเวลากลางวัน แล้วกลิ่นมันแบบ สงสารคนที่อยู่ข้างๆอ่ะแต่คือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะแต่ก็คืออาจจะชินกับน้ำหอมเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นใหม่ของเราเราก็เลยแบบว่า ไม่เหมาะกับการใช้ช่วงเวลากลางวัน อันนี้ก็คือคำเตือนนิดนึงนะคะโอเคตัวนี้พอเวลาผ่านไปสักพักอะมันจะมีความหวานของดอกไม้เข้ามาจะดูเป็นผู้หญิงสวยหวานดูแพงขึ้นมาเลยทันทีนะคะเป็นผู้หญิงหวานดูแพงนะทนุถนอมนะอันนี้คือใช้ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วนะ อย่าฉีดเหมือนที่ปูบอกไปครั้งแรกที่ว่าฉีดมือหนักๆอะไรอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดนะคะ แต่ถ้ามั่นใจก็ฉีดไปก็ได้ก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าถือว่าเตือนแล้ว <laughs> ก็ถือว่าบอกเล่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเพราะว่าพ้นเวลาไปสักพักนึงอะค่ะมันจะเป็นกลิ่นเบสใช่ไหมคะพอกลิ่นเบสอะด้วยความที่ปูเป็นคนชอบตัวเวติเวอร์ปูเป็นคนชอบกลิ่นหญ้าแฝก แล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์การติดผิวติดเสื้อผ้าระยะเวลาในการใช้งานที่ดีมากนะคะกลิ่นฐานอะก็จะดูแบบ มันจะเป็นกลิ่นที่แบบหวาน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 แนววานิลาผสมแบบกลิ่นหญ้ากลิ่นพิมเสนอะอย่างที่บอกไปก็คือตัว base note ทั้งหมดนะคะ ก็ดูเรียบเรียบมันก็ไม่ได้ดูเรียบไปซะทีเดียวแต่ก็ยังมีความแบบว่าความหวานหวานเจืออยู่ความของ middle note จนจะมีลอยอยู่บ้างตัว top note น่ะน้องไปหมดแล้วนะก็คือสำหรับปัวว่ามันแหลมอยู่แป๊บเดียวก็คือช่วงที่ฉีดแรกๆแล้วพอหากว่าพ้นช่วงเวลานั้นไปได้อ่ะมันคือช่วงเวลาที่เราจะเฉิดฉายเว้ยด้วยความที่ ติ่นเนี้ยมันติดทนตอบโจทย์เรื่องการติดทนนะคะ แล้วราคาถ้าจากที่ฟังมาก็คือเป็นตัวโคลนนิ่งของ Mademoiselle ใช่ไหมคะ Mademoiselle ราคาก็ติดเพดานไปเลยตัวนี้จะราคาถูกลงมานะคะก็เลยถือว่า ได้น้ำหอมที่ดูแพงไฮโซในราคาที่ไม่แพง ที่คนธรรมดาพนักงานเงินเดือนอย่างเราสามารถที่ว่าไปเอื้อมถึงไปสามารถหยิบจับมาได้โดยที่แบบว่า ไม่สะเทือนกระเป๋าไม่สะเทือนสถานะทางการเงินสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ ถ้าหากเดินผ่านก็ถามว่าคนที่แบบไม่ได้รู้จักกลิ่นน้ำหอมแบบแยกประสาทแยกกลิ่นน้ำหอมอะไรจริงๆอ่ะเขาก็จะอันนี้ฉีดชาแนลมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีถือว่ามีความคล้ายคลึงกันนะคะ สำหรับข้อแนะนำในการใช้ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะตัวนี้ต้องฉีดอย่างเบามือมากๆนะคะสังเกตได้จากที่ปูฉีดให้ตัวเองตะกี้และเพราะตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะคะและปูกำลังจะออกไปข้างนอกเราก็เลยต้องฉีดทิ้งไว้ก่อนให้ความแหลมระยะความแหลมของตัว top note นะคะมันกระจายไปก่อนนะคะแล้วใช้นิดเดียว อย่าใช้เยอะน้ำหอมตัวนี้ใช้อากาศบ้านเราได้ไหมไม่ค่อยแนะนำแต่ ถ้าแบบตะวันออกกลางก็ยังใช้ได้เราก็ใช้ได้แต่คืออันนั้นก็คือเป็นสไตล์ของคนที่โน่นที่เขาจะฉีดน้ำหอมกลิ่นแรงๆอะไรกันอยู่แล้วใช่ปะคะ ก็คือเมืองไทยอ่ะเราจะไปโดนเหงื่อไงคะก็เลยแบบจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้นะ อาจจะแล้วแต่คนนะคะ อย่างที่ปูบอกก็คือที่ปูฉีดไปกลางวันอ่ะปูไม่ชอบ แล้วแต่ว่าปูฉีดเหตุปูฉีดบ่อยก็คือฉีดกลางคืนฉีดไปทำงานเพราะว่าปูจะ ถ้าหากว่าช่วงกลางคืนนะคะปูจะเจอลูกค้าโซนตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยปูรู้สึกว่าพอฉีดกลิ่นนี้ไปลูกค้าจะเข้าหาเรา คิดไปเองมั้งแต่ก็คิดว่าใช่เพราะว่าน่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมด้วยแบบว่าในโทนที่แบบว่าที่ลูกค้าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนกลางวันนะปูจะฉีดเหมือนถ้าหากว่าเป็นเช้าเช้าอะค่ะเหมือนถ้าว่าต้องออกไปเจอลูกค้าตอนเช้านะคะ ลูกค้าตอนเช้าจะเป็นกลุ่มประเภทที่แบบว่าจะเป็นโซนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าชอบกลิ่นใสๆน่ารักน่ารักเข้าถึงง่ายปูก็จะฉีดแบบประมาณกลิ่นพวกByredo Rose of No Man's Land ไป นะคะแล้วช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นแบบว่าหนักๆหน่อยก็คือจะมาเจอกับชาวยุโรปเผื่อคือเป็นเวลาที่แบบบางครั้งเขาจะนัดคุยงานนัดเจอกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะช่วงโซนยุโรปอะเขาจะนัดแบบช่วงประมาณกลางวันพอแบบว่ากลางวันบ่ายๆลงไปหน่อยปูจะเพิ่มความหนักของน้ำหอมขึ้นมาหน่อยก็จะใช้กลิ่นโปรดกลิ่นประจำที่ใช้ก็คือ Lancôme Trésor in Love นะคะหรือว่าพวก Edo แต่ Edo นี่ เฉยๆปูจะไปชอบ Lancôme Trésor in Love มากกว่าไปเจอลูกค้าโซนตะวันออกกลางก็จะใช้ ARMAF Club de Nuit ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นติดทนเหมาะกับช่วงเวลากลางคืนช่วงอากาศเย็นๆนะคะ ไม่เคยลองไม่เคยตากฝนแล้วก็ว่าถ้าตากฝนก็อยู่ใต้ร่มก็ไม่ได้โดนตัวตรงๆ ก็ จากที่สังเกตมานะคะก็ค่อนข้างที่จะติดตัวติดเสื้อผ้า นะคะก็กลิ่นนี้ก็ถือว่าแนะนำสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมในแนว นี้นะ สำหรับคนที่แบบอยากได้น้ำหอม Chanel Coco Mademoiselle แต่ว่าน้องอาจจะราคาสูงไปนิดอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง มาใช้ Armaf ดูนะ สำหรับปูตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกลิ่นโปรดไหมก็ไม่ได้โปรดปรานมากแต่ว่าส่วนมากจะฉีดไปเจอลูกค้าที่เป็นชาวตะวันออกกลางมากกว่านะคะสำหรับปูตอนนี้ปูจะเลือกใช้น้ำหอมที่แบบเข้ากับลูกค้าที่ลูกค้าชอบเราชอบไม่ชอบไม่เป็นไรเพราะว่าเราค่อยกะปริมาณเอาอะไรอย่างเงี้ย นะก็แล้วแต่คนว่าเขาชอบอะไร เอาจริงๆอ่ะมันเป็นเทสเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัวนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยบังคับว่าเธออย่าใช้นะอันนี้อันนี้ห้ามใช้โอกาสนี้ห้ามใช้ไม่มันขึ้นอยู่กับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่แบบความมั่นใจแล้วแต่ความชอบความมั่นใจของตัวเราเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ ARMAF Club de Nuit Women Eau de Parfum ค่ะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ